คริสตจักรพันธกรทั้งห้า ภาคภูมิใจเสนอ พังทกองทั้งห้า ให้เสียงภาษาไทยโดย
ซีเจงทีม
ณสำนักที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง ได้มีปรมาจารย์ผู้ดีมากด้วยความสามารถและได้ครอบครองคัมภีร์ที่ทรงอำนาจมากที่สุดในจักรวาลผู้ที่มีวรยุทธ์ที่ล้ำเลิศเดี๋ยวท่านจะแสดงให้ดู
独自在山坡，高处未算高。命运在冷笑，暗示前无路。
เฮ้อ ข้าก็แก่มากแล้ว ถึงเวลาแล้ว ที่ข้าจะฝากฝังสิ่งที่มีค่าให้กับบรรดาศิษย์ของข้าสักที ไหน ศิษย์ของข้า ออกมา หาอาจารย์หน่อยสิ เอ้ยไอ้ล่องแมงว่าอยู่ทางนี้หรือบิงเลยอัวเลี้ยว
ฮึข้าน่ะเป็นศิษย์เบอร์หนึ่งของอาจารย์ ผู้ที่อาจารย์จะฝากฝังทั้งสำนัก และคัมภีร์เจ้ายุทธภพไว้ที่ข้าคนนี้นี่แหละ เฮ้อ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 
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์
อะไรของลือ
อาจารย์ บะหมี่อยู่ไหน
อ๋อลือหิวเหรอ <laughs> อ้าวแล้วเจ้าเจไดล่ะ โอ้ยหรือจะแกว่งอะไรนักหนา หรือไปเล่นตรงโน้นไป
โอ้อาจารย์ ข้าขอโทษ ได้โปรดอภัยข้าด้วย
คารวะท่านอาจารย์
สวัสดี ว่าแต่หรือเป็นใคร หรือชายหญิงลีปะ
โอ้ อาจารย์นั่งมันหญิงลีอ้วนชาลี
เอ้ย
เมาคี
เอ้ย
ผู้ใหญ่ลี
เอ้ย
ปุ๊กลี
เอ้ย
ถูกแล้ว
<laughs> หัวล้อเล่งหัวล้อเล่ง นี่ไง เดอะฮักศิษย์รักของข้า
ฮักกันจะได้ไหม หนาวเย็นจะเป็นไหม ฮักกันแล้วเธอจะรู้ฉันไหม
เฮ้ยคนละฮักกังมานี่มานี่ เสียภาคพกหมกปักโท
และอาจารย์ได้ถ่ายทอดวิทยายุทธและเคล็ดลับวิชาต่างๆให้แก่ลูกศิษย์ทั้งห้าจนหมดสิ้น จนกระทั่งวาระสุดท้ายของอาจารย์ได้สั่งเสียให้กับลูกศิษย์ที่รักเหล่านี้ว่า
จำไล่ไหม ศิษย์รักจำไล่ไหม เดินผังน้ำลุยไฟพายุฝง ครั้งลำบากตากตำต้องอกทง ต่างพางพงทุกสิ่งไล่มาด้วยกัง ไอรอนแมนเดอะฮักและบุกลี วูฟเวอรี เจลีเฮ้ยเจได อุปสรรคปัญหาแม้ยิ่งใหญ่ แต่จำไว้สามัคคีคือพลัง
หลังจากอาจารย์ได้สั่งเสียด้วยความชราจึงสิ้นใจลงอย่างสงบ และไม่หายใจอีกเลย
อาจารย์
ได้ข่าวว่าอาจารย์ของแกได้ตายไปแล้วแล้วไหนล่ะพระคัมภีร์ที่จะเพิ่มความร้ายกาจให้แก่ข้า พวกเจ้าถ้ากล้าก็เข้ามาได้เลย <laughs> เจ้านั่นแหละไอ้ตัวเขียวลำจะแกก่อเลย
ฮักโกรธแล้ว
โอ้ น่ากลัวชะมัดยากเลยอย่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะจงดูข้า ไหน ล่ะคนต่อไปกลัวละสิ
ตาฉันบ้าง
ฝ่ายธรรมะเปิดฉากลงมือก่อนแต่ฝ่ายอธรรมก็โต้กลับด้วยหลังมือ <laughs> เสร็จจ้า
ถึงตาข้าออกลงแล้วล่ะ พวกนี้พึ่งไม่ได้เลยไม่ได้เรื่อง อย่า มันติด ข้าเอาไม่ออกช่วยข้าด้วย
เอาสั่งงั้น ดูเหมือนจะถึงตาเจ้าละเจได
ท่านประเมินพลังของข้าต่ำเกินไป
เจ้าช่างอ่อนหัด
ดูเหมือนจะเป็นตาของท่านแล้ว ขอพลังจงสถิตอยู่กับท่าน
อาจารย์ อาจารย์พลังอาจารย์ของเจ้าสู้พลังอาจารย์ของข้าไม่ได้หรอกโอ้พูดยากซะเหลือเกิน รับไปพลังแห่งความเศร้า
ท่านทั้งหลาย จงตั้งจิตให้มั่นลองนึกถึงคำสั่งเสียของอาจารย์สิ
จำได้ไหมศิษย์รักยังจำได้ไหม เรื่องผ่านน้ำลุยไฟพายุฝน ครั้งลำบากตากตำต้องอดทนต่างผ่านพ้นทุกสิ่งได้ด้วยกันมา ไอรอนแมนเดอะฮักและวุกลี วูฟเวอรีเจลีเอ้ยเจได อุปสรรคปัญหาแม้ยิ่งใหญ่ แต่จำไว้สามัคคีคือพลัง
พวกเรา รวมพลัง พลังสามัคคี
โอ๊ยไม่เอาสามัคคีไม่เอาแสงโอ๊ยอย่าทำข้า หลังจากที่จอมมารได้พ่ายแพ้ให้กับพลังสามัคคีด้วยความร่วมมือกันของศิษย์ทั้งห้าสำนักและคัมภีร์จึงปลอดภัย